และนี่คือ 5 เหตุผลที่ควรไม่ควรซื้อ Forza Motorsport 8 เริ่มจากตอนนี้เลยครับ เหตุผลอย่างแรกเลยนะครับ คือเรื่องของการ grinding ครับ เกมนี้เป็นเกมเก็บเวลอีกเกมหนึ่งที่ต้องเก็บเวลเยอะมากๆ ในการแต่งรถ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยมาคุยกันทีหลังครับ อย่างที่ 2 คือเรื่องของ Wheel Optimization ครับ หรือการเล่นกับจอยพวงมาลัยแบบที่เห็นอยู่ข้างหลังผมเนี่ยนะ เกมนี้เนี่ยยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ถึงแม้ว่าถ้าจะเทียบกับเกมอย่าง Need for Speed หรือ Forza Horizon 5 มันจะดีกว่ามากก็ตาม แต่ถ้าเราเทียบกับ Assetto Corsa Assetto Corsa Competizione iRacing หรือเกม Simulator เกมอื่นๆเนี่ย เกมนี้จัดว่าอยู่ล่างมากๆเลย เทียบกับ GT7 ยังอยู่ล่างกว่า GT7 อีกครับ เดี๋ยวมาคุยกันว่าทำไมนะ อย่างที่ 3 คือฟิสิกส์ครับ ฟิสิกส์ของ Forza Motorsport 8 เนี่ยแย่มากในเรื่องของ Aerodynamic ครับสำหรับรถบ้านกับรถ GT เนี่ยมันจะแตกต่างกันมากในเรื่องของ Downforce ยิ่งความเร็วสูงเท่าไหร่ Downforce ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น และการ handling ของรถเนี่ยจะแตกต่างกันมาก แต่กับ Forza Motorsport 8 เนี่ยเรื่องของ Downforce เนี่ยทำได้แย่มากกับรถ GT มันยังขับเหมือนรถบ้านอยู่ทำให้เวลาปกติที่เราเล่นในเกมอื่นลายของการขับรถของ GT กับรถบ้านจะแตกต่างกัน แต่ในเกมนี้มันค่อนข้างจะเหมือนกัน เพราะงั้นอันเนี้ยเป็นจุดด้อยที่ผม จริงๆจะบอกว่ารับไม่ค่อยได้นะครับ อย่างที่ 4 AI มีมารยาทการขับขี่ที่สุดยอดมาก อย่างกับเอาคุณพ่อน้อง All New มาประทับร่าง ขับขี่ได้ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่สนว่ารุ่นไหนชนท้ายหมดทุกคัน อย่างที่ 5 ครับ เนื่องจากเกมนี้เป็นเกม grinding ไม่มี storyline ไม่มีเนื้อเรื่อง มีแต่เลเวลเท่านั้นทำให้น่าเบื่อครับ และไม่มีอะไรอย่างอื่นที่ชักชวนให้เล่นเกมนี้ต่อ นอกจากเก็บเลเวลไปเรื่อยๆ ซึ่งก็ดูเหมือนจะไม่มีความหมายครับ สรุปเลยเนี่ย จริงๆ แล้ว Forza Motorsport 8 ก็เป็นเกมขับรถที่ดีมากเกมหนึ่ง เพียงแค่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นว่าเป็น Simulator ยิ่งถ้าคุณไม่ได้ใช้จอยพวงมาลัยเล่น ใช้จอย Xbox จอย PlayStation หรือจอยอื่นๆเล่นเนี่ย ก็ยังจัดว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดีอยู่ แต่ถ้าคุณใช้จอยพวงมาลัยเมื่อไหร่คุณก็จะเริ่มมีปัญหาให้ปวดหัว ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะครับ แต่มันยังแค่ตอนนี้เนี่ย Optimize ยังไม่ค่อยดีครับ เราก็ต้องรออัปเดตไปที่จะออกมาหลังจากนี้นะว่ามันจะแก้ได้หรือเปล่าสำหรับผู้เล่นหน้าใหม่สำหรับกับจอยพวงมาลัยเนี่ย ถ้ามาเล่น Forza Motorsport 7 ในตอนนี้จะต้องงมอย่างมากใช้ความพยายามอย่างมากในการปรับ setting นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็มีฝรั่งที่ให้guideline มาแล้วแหละ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันเนาะ และมันต้องปรับเยอะมากๆครับเพื่อให้โอเคกับการเล่นจอยพวงมาลัยนะ แค่ในระดับที่โอเคเท่านั้นด้วยนะ ซึ่งผมมองว่าผู้เล่นหน้าใหม่เนี่ยก็คือฐานลูกค้าของ Forza Motorsport 7 นี่แหละ ก็น่าเสียดายมากๆนะครับ แต่ไงก็ตามเนี่ยโดยรวมแล้วผมมองว่าเกมนี้เนี่ยกำลังเดินทางไปในทิศทางที่ดีนะ ถ้าเทียบกับภาคก่อน เกมนี้เนี่ย mechanic หลังบ้านเนี่ยดูดีนะ ผมมองว่าอาจจะเป็นที่เกมเนี่ยยังไม่สมบูรณ์นะ โดยเฉพาะของ AI เนี่ยตอนนี้เหมือนแข่ง Derby Demolition ใน Wreckfest มากกว่าแข่งมอเตอร์สปอร์ตจริงๆอ่ะซึ่งมันทำให้ไม่อินกับการแข่งเลย และมันทำให้การแข่งเนี่ยไม่มีความหมาย คือเราไม่อินกับการแข่ง และถึงแม้เราจะชนะบอทแบบนี้ได้เนี่ย มันก็ไม่ทำให้ภูมิใจ และเราจะแข่งกันไปทำไมก็ไม่รู้ มันจะเป็นความรู้สึกอย่างนั้นนะสำหรับเกมที่แบบเป็นยางยืดอะเกมที่เป็นแบบนี้เนี่ยก็จะมีอย่างเช่นเห็นเด่นๆเลยนะ Need for Speed มันจะเป็นอย่างนั้นนะแล้วเราจะภูมิใจไหมมันจะเรียกว่า Simulator ได้เหรอเกมที่ใช้ AI แบบนี้นะเพราะงั้นทำให้สุดท้ายเนี่ยผมไม่กล้าจะเรียกว่า Forza Motorsport 8 เป็น Simulator นะมันคือ Simcade ผมมองว่าขั้นต่ำของการเป็น Simulator ได้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมันก็คือ Gran Turismo 7 ซึ่งจริงๆ Gran Turismo 7 เนี่ยมันก็ไม่ถึงขั้นว่ามันสมจริงอะไรมากมายนักด้วยซ้ำในบรรดาเกม Simulator เนี่ยมันอาจจะอยู่ล่างๆท้ายๆด้วยซ้ำแต่ไอ้ Forza Motorsport 8 เนี่ยมันล่างกว่านั้นไปอีกเยอะเลยนะเพื่อนเพราะงั้น อย่าเรียกมันว่า Simulator เลยเรียกว่า Simcade เถอะนะผมว่าเหมาะกับมันมากกว่าแต่หลังจากนี้ถ้าเขามีอัปเดตแก้ไขอะไรหลายๆอย่างอย่างเช่นเรื่องของฟิสิกส์แล้วก็ AI ผมว่าก็อาจจะพอเรียกได้ว่าเป็น Simulator เดี๋ยวต้องรอดูหลังจากนี้ซึ่งก็น่าเสียดายนะเพราะว่า Gran Turismo 7 เนี่ยมันก็ออกมาก่อน Forza Motorsport 8 มากๆแล้วมันควรจะเอาข้อดีของ Gran Turismo เนี่ยมาอ้างอิงในการทำแต่ข้อเสียอย่างการ grinding เนี่ยที่ผมไม่ชอบใน GT7 ก็ไม่รู้จะเอามาทำไมแล้วก็ทำให้มันแย่กว่า GT7 ไปอีกคือเราจะแต่งรถคันไหนได้เนี่ยเราจะต้องอัพเวลรถคันนั้นก่อนคือเราต้องขับรถคันนั้นไปเรื่อยๆเยอะมากๆนะ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่ามันใช้เวลไม่เยอะด้วยนะบางอย่างก็ใช้เวลน้อยแหละแต่หลายๆอย่างเนี่ยก็ต้องอัพเวลเยอะมากๆนะทำให้ถ้าสมมติว่าเราอยากจะมีรถรุ่นไหนหลายๆคันแล้วก็มีหลายๆ setting ในรุ่นเดียวเนี่ยมันทำให้เราต้องกลายเป็นว่าขับรถรุ่นนั้น เยอะมากๆอ่ะอย่างถ้าเราอยากมี5 setting ก็ต้องเวลรถ5คันเลยมันเสียเวลาและมันดูจะเป็นอะไรที่ไม่จำเป็นเลยผมหวังว่าเขาจะลดให้เราสามารถเวลขึ้นได้ง่ายๆมากกว่านี้นะตอนนี้มันยากไปคือตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเกมที่กินเวลาเพื่อนๆมากเลยแล้วหนึ่งในเหตุผลที่ผมชอบเล่นเกมแข่งรถขับรถเนี่ยเพราะว่ามันไม่ต้องเลเวลไง ไม่เหมือนเกม MMORPG นะจะต้องแบบตามอีเวนต์ต้องเข้ามาทุกวัน Daily Quest อะไรอย่างเงี้ยเกมขับรถมันไม่ต้องเรายุ่งเมื่อไหร่เราก็ไม่ต้องสนใจไม่ต้องมาเล่นเลยแล้วเราว่างเมื่อไหร่เราค่อยมาเล่นอยากจะกระโดดขึ้นมาเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องสนใจอะไรมากแต่เกมนี้เนี่ยอาจจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเพื่อนๆแล้วด้วยอายุที่มากขึ้นของผมนะครับมันทำให้เวลาเนี่ยก็ไม่ค่อยมีและเกมมาทำแบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าหนักใจเลยเอาเวลาไปเล่นเกมอื่นดีกว่าสำหรับผมนะแต่บางคนที่ศึกษาเกมนี้บ้างเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีบั๊กอยู่ใช้บั๊กแก้ได้ในการเก็บเวลของรถทั้งเวลของ player แล้วก็เรื่องของเงินเนี่ยตอนนี้หาได้ง่ายถ้าใช้บั๊กนะแต่ผมมองว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อดีการใช้ช่องโหว่ของเกมและจริงๆเนี่ยเกมมันก็ไม่ควรจะมีช่องโหว่แบบนี้มาให้ตั้งแต่แรกนะมันเป็นอะไรที่ไม่ควรแล้วก็ไม่ได้ทำให้เป็นข้อดีของเกมนี้เลยในการใช้บั๊กและด้วยทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมาเนี่ยก็ทำให้ยากมากนะในการตัดสินใจของผมที่จะซื้อเกมเกมนี้นะบอกตามตรงว่าในราคา 3,000 มีทอเนี่ยตอนนี้ไม่ซื้อนะเดี๋ยวผมรอช่วงคริสต์มาสอ่ะคือสุดท้ายผมก็คงซื้อแหละนะเพราะผมทำ YouTube เกี่ยวกับจอยพวงมาลัยเนาะ แต่ไม่อยากจะซื้อราคาเต็มเลยจริงๆเดี๋ยวขอซื้อราคาช่วงลดละกันอาจจะช่วงคริสต์มาสนะ เดี๋ยวผมซื้อมาลองขับเล่นดู แต่ตอนนี้ผมลองหาข้อมูลจากฝรั่งที่สัมผัสเกมนี้มาเนี่ยบอกเลยว่า ไม่เอา <laughs> ราคาเต็มไม่เอาแน่ๆ บอกเลยนะ แล้วนั่นคือ5เหตุผลที่คุณไม่ควรซื้อเกมนี้นะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ